เรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสขึ้นมาเลยทีเดียวค่ะ ที่เธอคนนี้โด่งดังมาจากรายการเชฟกระทะเหล็กเจ้าของแฟรนไชส์ลูกชิ้นดัง ถูกจับกุมกลางห้างดัง ฐานยักยอกทรัพย์มูลค่ากว่า สอง ล้านบาท โดยก่อนหน้านี้ หลายคนอาจจะรู้จักเชฟอ้อยจากรายการโหนกระแส จากกรณีปะทะเจแมน ซึ่งต้องบอกเลยว่าในวัยเด็กเชฟอ้อยชื่นชอบในการทำอาหารเป็นพิเศษ เนื่องจากเชฟอ้อยเกิดมาในครอบครัวคนจีนที่มีความคิดว่าลูกผู้หญิงไม่ต้องเรียนก็ได้ เพราะเดี๋ยวก็ต้องแต่งงานมีสามี เธอจึงทำงานส่งตัวเองเรียนตั้งแต่เด็กๆ หลังจากเรียนจบเชฟอ้อยได้เดินทางเข้าสู่วงการเชฟ โดยการทำงานที่โรงแรมห้าดาวหลายแห่ง ก่อนย้ายไปประจำการอยู่ที่สถานทูตไทยในอเมริกา สอง ปี เชฟอ้อยเริ่มเป็นที่รู้จักในรายการอาหารชื่อดังอย่างเชฟกระทะเหล็กและ Top Chef Thailand นอกจากฝีมือการทำอาหารที่เก่งแล้ว ฝีปากของเชฟอ้อยก็เป็นที่พูดถึงกันอย่างมาก เชฟอ้อยได้ทำธุรกิจด้านอาหาร เช่นร้านลูกชิ้นทำเอง ที่สูตรตกทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น ที่ขายออกงานตามบูธต่างๆ เชฟอ้อยได้กลับมามีกระแสอีกครั้ง พอเชฟอ้อยให้ลูกชิ้นเยอะล้นทะลักถุงในราคา หนึ่งร้อย บาท และหลังจากนั้นก็เพิ่มเมนูก๋วยเตี๋ยวแซ่บแห้ง จงอางหวงไข่ที่เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ หลังจากนั้นธุรกิจลูกชิ้นประสบความสำเร็จเชฟอ้อยได้เริ่มขยายธุรกิจไปสู่แฟรนไชส์เพราะต้องการช่วยเหลือให้คนจนสามารถลืมตาอ้าปากได้ โดยราคาแฟรนไชส์ลูกชิ้นเชฟอ้อย ราคาแฟรนไชส์อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาท ให้มีจังหวัดละหนึ่งคน อุปกรณ์ที่ได้มีเครื่องปั้น เครื่องตีบดสับวัตถุดิบต่างๆ รวมถึงสูตรเก่าใหม่ พร้อมขายได้จนกลายเป็นกระแสขึ้นมานั่นเองค่ะ